ทุกคนครับแล้วจากตรงเมอร์ไลออนก็รีบนั่งแกร็บมาตรงนี้เลยนะ เพราะว่าใกล้เวลาแล้วครับ ที่นี่ก็คือ ที่ Garden by the Bay นะฮะ หรือ by the Sea ว่ะ ผมไม่รู้แล้ว by the ใกล้ๆทะเลนี่แหละ มีหมามาด้วยนะฮะ หมามาได้ด้วย อยากพามะพร้าวมาเหมือนกันนะครับ หมาของผมเองชื่อมะพร้าว ทุกคนครับจากจุดที่ลงรถ แกร็บเมื่อกี้นะฮะ เดินตรงเข้าไป นะครับ พอถึงแมคโดนัลล์ก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะฮะ เราก็เดินเลี้ยวซ้ายมา ถึงจุดนี้นะฮะนะครับ ทางเข้าอยู่ตรงที่มีป้ายแดงๆนั่น แล้วมีที่ให้ซื้อตั๋วอยู่ทางด้านขวานะครับ คนละ 12 เหรียญเดี๋ยวรอซื้อตั๋วสักครู่นะฮะแล้วเดี๋ยวเข้าไปกัน นะครับโอ้คนเยอะเลยทีเดียวครับวันนี้
Treats. Tonight we present the Christmas Special. So pick a spot, grab your cameras, and enjoy the show.
It's the most wonderful time of the year.
Parties for hosting.
พอดีมาหลบฝนอยู่ตรงหน้าเซเว่นของสิงคโปร์นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าของกินของใช้ที่นี่ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะฮะ
เข้ามาก็ดูของกินเล่นก่อนฮะ อันนี้เป็นหนังปลาไข่เค็มราคา 270 บาทนะฮะ
ที่มีเถ้าแก่น้อยด้วย 4.8 เหรียญ
เถ้าแก่น้อยตีเป็นเงินไทยประมาณ 130 นะฮะ ซิงเกิลก็ราคาประมาณ 130 เท่ากัน
ซิงเกิล
อันนี้เป็นยาพารานะ ราคาอยู่ประมาณ350ถึง370 บาทนะฮะ ตรงนี้เป็นกับแกล้มนะถั่วทองการ์เด้น นี่อันนี้ถูกสุดเลย 1.3 ก็ประมาณ 35 บาท และอันนี้ขนมรสไข่เค็มรสเผ็ดราคา 235 บาทนะฮะราคาแรง
พวกนี้เป็นบะหมี่นะฮะ
มาดูบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาฮะอันนี้ ราคาอยู่ประมาณ 86ถึง114 บาทนะฮะ
เส้นซอสเศษ ไส้กรอกไม่ต้องแช่ชื่อกัน
ต่อมาเป็นพวกขนมปังขนมอบเบเกอรี่ชิ้นเล็กๆอย่างนี้เริ่มต้นที่ประมาณ 38 บาทนะฮะ โหค่าใช้จ่ายที่นี่นี้ แรงนะฮะ ต่อมาเรามาดูอาหารเวฟมาฮะอันนี้เป็นข้าวผัดกิมจิราคา 140 บาทนะฮะข้าวผัดแต่กิมจิ
ไม่ต้องใส่นะ
ส่วนเซเว่นที่สิงคโปร์นั้นเราจะต้องเอาของเข้าเวฟเองนะฮะสำหรับอาหารที่เราจะอุ่นร้อน อันนี้เป็นกาแฟเย็นแบบแก้วราคาอยู่ที่ประมาณ 90 กว่าบาทจนถึง 140 กว่าบาทเลยนะฮะ กาแฟกระป๋องกับไมโลกระป๋องราคาอยู่ประมาณ 78 ถึง 84 บาทนะฮะ
ใช่มีกาแฟบอสด้วย ไม่ต้องด้านนี้ละ
เป็นเจ้าของร้าน
ไอ้ เป๊ปซี่แม็กอย่างเมื่อกี้อยู่ที่ไหน
ตู้นั้นแต่ของเขาบังไปแล้วน้ำเขาบังไปแล้วหยิบไม่ได้แล้ว
อ๋องั้นก็ไม่เป็นไรละเดี๋ยวเอาแค่นี้
อ๋อพี่ผู้หญิงคนนั้นอยู่ตรงนั้นอันนี้เป็นขนมของสิงคโปร์นะคะ
อ๋อแล้วเคาน์เตอร์ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ
เขาตั้งอยู่ตรงนี้แต่พี่คนนั้นยังไม่อยู่
อ๋อต้องรอเจ้ารอคนคิดตังค์
รอเจอผู้หญิงคนนั้นเขามาก่อน
นี่ฮะผมไปเซเว่นแล้วก็เห็นนมถั่วเหลืองยี่ห้อนี้อยู่ที่เซเว่นนะครับ ยี่ห้อนี้ดูแล้วเมืองไทยไม่มีนะฮะวิตาซอย เป็นกล่อง ขนาด น่าจะ300ซีซีเท่ากับโอ้375ซีซีนะฮะ อู้ผมเห็นมันหน้าตาแปลกดี มันหน้าตาไม่แปลกหรอกฮะยี่ห้อแปลกดี เดี๋ยวจะลองเอามาชิมดูนะครับว่ามัน รสชาติจะเหมือนกับบ้านเราไหม ยี่ห้อวิตาซอยของเรามีแลคตาซอยกับไวตามิลอันนี้เลยกลายเป็นวิตาซอยเลยนะฮะหรือว่าที่นี่เขาจอยเวนเจอร์กันระหว่างไวตามิลกับแลคตาซอยเป็นวิตาซอยอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองมาลองกินกันดูดีกว่า วิตาซอย รสชาติของไอ้เจ้าวิตาซอยนี้ลักษณะคล้ายๆกับ น้ำเต้าหู้นะฮะน้ำเต้าหู้ ที่เราซื้อตามรถเข็นอย่างนั้นนะฮะ ไม่ใกล้เคียงกับไอ้ไวตามิลหรือแลคตาซอย ของเราเลยนะครับ รสชาติเหมือนน้ำเต้าหู้ของตามร้านอาแปะอย่างนี้นะฮะ ความหวานอ่อนๆหอมกลิ่น ถั่วเหลืองมากๆถือว่าอร่อยนะครับมาสิงคโปร์ก็ซื้อกันได้นะฮะวิตาซอย